ครับผม ก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ หลังจากที่ ทำคอก เพื่อจะให้ฝุ่นให้ปุ๋ยองุ่นเรียบร้อยแล้วครับก็เลยสิมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ว่า เสร็จแล้วจะเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับผม เน้นฝุ่นนะครับ เน้นปุ๋ยเน้นฝุ่นเป็นหลักนะครับ นี่ นี่นะครับ เราก็เติมลงไปครับ สร้างฝุ่นมา25สอบ 25ถุง นะครับ ก็เหลืออยู่5ถุง <laughs> หมดไป20นะครับ เพราะว่า ต้นองุ่นเราก็ประมาณ20กว่า24 25คือกันนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ย เพิ่งเสร็จนะครับเพิ่ง ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เราจะเน้นปุ๋ยคอกเป็นหลักนะครับเป็นฝุ่น ขี้งัวนะครับ เราจะใส่ขี้งัวเป็นหลักนะครับ นี่พี่บุญรอด พี่บุญรอดนะครับตะกี้เพิ่นบ่ขึ้นนำ หลังจากที่ เพิ่นจึกปิดคลุมหัวแล้วก็เพิ่นแตวนี่ไปที่นี่ แตวก็สิปล่อยไปจั่งซี้เลยนะครับ บ่ให้ขึ้นถึงข้างแล้วคือว่าสิปล่อยให้มันไปตามนี่เลย นะครับ อันนี้ผมก็ได้ปุ๋ยได้ฝุ่นมันก็โอ้ย กำลังแตกสัดออก นี่นะครับ กำลังสัดออกเลย เพิ่นได้ฝุ่นใหม่เพิ่นได้ปุ๋ยนะครับ เพิ่นได้ปุ๋ยใหม่เพิ่นก็กำลังสัดออก กำลังสัดขึ้นนะครับ นี่นะครับ กำลังสัดออกกำลังสัดออก เบิ่งผักบุ้งพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ปลูกเป็นผักบุ้งไปนำนะครับ นี่ก็ กำลังโอ้ยอ่อนซ้อนหลายนะครับ นี่มันกำลังถอดยอดออก นะครับ อันนี้ก็คือกัน นี่ก็ถอดออกไปนะครับ วนแล้วมันฝุ่นมันมีหลายนะใส่ฝุ่นหลาย พอได้กินฝุ่นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็นี่นะครับ ตัวนี้ก็ นี่นะครับ มันก็ขึ้นเต็มข้างนะครับนี่ อันนี้ก็พี่บุญรอดคือกันนี่ นี่ก็พี่บุญรอดนี่ นี่นะครับ ขึ้นข้างแล้วนะครับ ขึ้นข้างแล้ว นี่ ตอนนั้นก็จะเต็มข้างนะครับนี่นั่นก็จะเต็มข้างแล้ว ตอนนั้นจะเต็มหมดแล้วครับนี่ตอนนั้นจะปกคลุมไปหมดเลย น่าจะเป็นเต็มหมดแล้วครับ นี่มันจะอยู่แบบนี้นะครับ ใกล้จะชนกันหมดแล้วจะชนกันหมดแล้วนะครับ นี่ข้างนี่ก็ชนกันหมดแล้วนี่เมื่อกี้อะไรก็ชนแล้วทางผมก็จะชนมา ทางพี่ก็จะออกไปนะครับ อันนี้ก็คือกันนะครับนี่ นี่มันจะออกไปแบบนั้นนะครับ นี่นะครับ จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะขึ้นเต็มหมดแล้วครับเนี่ย นี่ก็เต็มหมดแล้วนะครับ นี่ก็เต็มหมดแล้วนะครับ ครับอยากให้เบิ้งทั่วๆนะครับผม อยากให้เบิ้ง นะครับว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ก็ที่ ช้ำไว้นะครับนี่ ที่ช้ำไว้ ที่ตอนจริงไว้นะครับตอนไว้ นะครับอันนี้เป็นต้นพันธุ์ ตอปลานะครับอันนี้เป็นตอปลานะครับ ตอนตุ่มไว้นะครับอันนี้เป็นตอปลา นี่ ตอปลาตอปลาอันนี้ก็ตอปลานะครับ อันนี้ก็ตอปลา จะเป็นตอปลานะครับ นี่นะครับ มันจะออกมาแบบนี้นะครับเนี่ย อันนี้เพิ่นก็ แก่จัดแล้วครับนี่แก่แล้วนี่ รากเต็มแล้วนะครับรากออกมาเต็มแล้ว อันนี้ก็กำลังครับนี่กำลังขึ้น รากมันกำลังขึ้นกำลังแตกนะครับ ส่วนมากต่อป่าก็สิติดตัวแล้วครับ ส่วนมากต่อป่ามันก็สิติดอยู่ทุกตุ่มนะครับเนี่ย นะครับถึงเวลามันก็สิติดทุกตุ่มแหละ นี่นะครับ เห็นเลยนี่ จะเป็นต่อป่า เขียวงามดีแล้วครับมันถือปุ๋ย 2577มรกตเนี่ย2577เขียวงามแตก ฮากแตกลำต้นแตกใบดี นะครับบอกใบกับใบใหญ่ นี่เป็นใบใหญ่ยอดใหญ่ใบใหญ่นะครับยอดเดินดีแล้วครับ ยอดเดินดี จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับคลิปนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ